ค่ะก็มาพบกับสื่อการสอนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรื่องเลือกดีๆนะหนูๆนะคะจะทำโดยนางสาว NanThiCha แกนิโสตำแหน่งครูค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและสามารถเลือกบัตรภาพตามความต้องการของ ตนเองได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีดังนี้ค่ะ มีเครื่องปริ้น เครื่องเคลือบ กระดาษ A4 เครื่องคอมพิวเตอร์ กรรไกร กาวสองหน้า รวมถึงกระดาษร้อยปอนด์ด้วยนะคะ ค่ะ มาดูขั้นตอนการผลิตสื่อการสอนมีดังนี้ค่ะ 1. ค้นหารูปที่ต้องการนะคะ ให้ตรงหรือว่าให้สอดคล้องกับแผนการสอนของเรานะคะ เช่นแผน IEP IIP เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการ ทำบัตรภาพหรือนิทานนะคะ ก็คือเราก็จะนำอุปกรณ์ก็คือจะมีกระดาษร้อยปอนด์นะคะ เอามาตัดให้เป็น 1/2 ของ A4 นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพจากที่เรา search หาแล้วก็ปริ้นเอามาเป็น reference ในการวาดนะคะ เช่น รูปภาพของการ์ตูนนะคะ การแสดงสีหน้าหรือความต้องการ เช่น เอาหรือไม่เอา กินไม่กิน หิวไม่หิว ยืนรอนั่งรอแบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ เมื่อเรา ได้ภาพแล้วนะคะ แล้วก็นำมาวาดตกแต่งให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะมี สัญลักษณ์เช่น เครื่องหมายถูก เครื่องหมายผิดเนาะ ไม่หิว หิวแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนได้สังเกตแล้วก็หยิบบัตรภาพได้ตรงตามความต้องการของนักเรียนนะคะ ค่ะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะคะ คุณครูก็ จะเล่านิทานให้ฟังนะคะหนึ่งเรื่องนะคะ ในส่วนของเรื่องการ กินอาหารหรือว่าการเข้าแถว ครูก็เอาบัตรภาพมาวางให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนต้องการแบบไหน เช่น หิวไหม กินไหม หรือว่าเอาหรือไม่เอา ให้นักเรียนหยิบบัตรภาพตามความเหมาะสมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนิทานนะคะ แถวข้างบนเนาะ เป็น เรื่องที่ให้ผู้เรียนได้ ศึกษาหรือว่าดูเกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหาร การเข้าแถว การอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ใช้บัตรภาพแทนความต้องการ เนื่องจากว่านักเรียนนะคะมี ศักยภาพในการสื่อสารค่อนข้างที่จะไม่ดีนะคะ แล้วก็ได้ออกแบบบัตรภาพให้มันเหมาะสมกับ ความสนใจของเด็กแบบนี้ค่ะ เป็นต้นค่ะ ราคานะคะก็จะมีแค่กระดาษร้อยปอนด์20 บาทค่ะ ในส่วนของการวิเคราะห์สื่อก็คือจะได้ในเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ด้านวิชาการ ด้านสังคม เป็นต้นค่ะ สำหรับสื่อเรื่องนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ